สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่จะพาไปรับของฟรีกันอีกเช่นเคย ของฟรีที่เราจะไปรับในวันนี้นะคะ บอกเลยรับง่ายมากๆนะคะ ไปดูกัน
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
map ที่เราจะไปรับของนะคะก็คือนี่เลย map เวกกี้วิสานะคะนี่เป็น map เกี่ยวกับการผสมนะคะเครื่องปรุงต่างๆ ให้ออกมาหลายๆอย่างนะ พี่เคยเข้าไปเล่นอยู่เหมือนกันไปลองเข้าไปกันเลยเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็มีคนมาแกล้งเรา <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็นี่นะคะซูมระยะไกลนะคะซูมระยะไกลเราจะเห็นประตูสีส้มๆนะคะ ให้เราวิ่งไปเลย อยู่ด้านหลังของพี่นี่เอง ให้เข้าไปที่ประตูนี้เลยนะคะ พี่กำลังจะเข้าไปอีกมิติแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาในอีกมิติหนึ่งแล้วนะคะ ก็วิ่งไปด้านหน้าเลยนะคะ ข้ามฟอร์เต้นรำไปเลย นี่ของที่เราจะหยิบนะคะ ก็คืออันนี้นะ เป็นแผ่นซีดีนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้นะคะ ชึบ นี่ หยิบมาแล้ว เราได้แผ่นซีดีแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากลับไปที่บ้านเรานะคะ กดไปที่ปุ่มที่3ก็ได้นะคะ นี่ชึบ นี่นะคะ มันก็จะพาเรามาที่บ้านเรานะคะ หรือว่า จะเรียกว่าบ้านได้หรือเปล่า <laughs> เป็นแบบว่าที่ผสมยาของเรานั่นเองนะคะ ให้เราเอาเนี้ยใส่ลงไปนะคะ ชึบ นี่ ใส่ไปแล้วนะคะ เราจะทำเครื่องปรุงนะคะ จากนั้นให้เรามากดสปอนนะคะ นี่ ชึบ มันก็จะได้เป็นน้ำสีดำๆแบบนี้นะคะ ให้เราทำการดื่ม ชึบ ปิ้ง แมวนี่นะคะ ก็คือเสื้อที่เราจะได้รับในครั้งนี้นั่นเองค่ะ รับฟรีเลยนี่นะคะ ได้แล้วเห็นไหมเป็นเสื้อสีดำนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูเสื้อของเราหน่อยนะคะนี่นะคะ เสื้อเข้ามาในแคตตาล็อกของเราแล้ว นี่เลยนะคะ ก็ เป็นลายอะไรนะ <laughs> เป็น อะไรไม่รู้อะ mountain เหรอ มันเหมือนภูเขายังไงเอ่ย อาสม <laughs> เสื้อภูเขาวิลเลอร์ เอาเป็นว่าเป็นเสื้อลายนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูเนาะ และนี่นะคะก็คือเสื้อที่เราได้รับนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะสีดำๆหน่อยนะคะ ก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มองลายไม่ค่อยชัดนะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็เป็นเสื้อฟรีนะคะ รับกันง่ายๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปรับกันนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ไปนะจ้า